3 วิแรกคือหัวใจของการทำคลิป 3 วิแรกสำคัญที่สุดในการทำคลิป ครับ 3 วิแรกถ้าเราไม่สามารถทำให้คนหยุดนิ้วหยุดดูคลิปของเราได้ ก็จะถูกฟีดปัดฟีดปัดไปแล้วไปรับไม่กลับมาครับ ถ้าเรารู้ใจคนดูทำให้เขาอยู่กับเราได้นานเกิน 3 วิ และเขาดูอยู่กับเรายาวไปจนถึงจบคลิป ก็จะดีมากๆกับช่องของเรานะครับ เพราะ AI จะมองว่าคลิปของเรามีคุณภาพ ก็จะช่วยในการนำส่ง เปิดการมองเห็น และยิ่งมีคนถูกใจ มีการคอมเมนต์พูดคุยกันในคลิป ก็จะดีมากๆเลยครับ แล้วเราจะทำยังไงให้คนหยุดนิ้วหยุดดูคลิปของเรา ไปดูกันเลยครับ 1. คุณต้องมีคีย์แพงพาดหัวหรือ Headline คำที่ทำให้คนหยุดนิ้วหยุดดู ต้องมีคำว่า หยุด อย่า สะกด ห้าม เทคนิค ความลับ วิธีการ ครับคำเหล่านี้จะดึงดูดคนเข้ามา คุณต้องลองไปฝึกเขียนพาดหัว ให้คนหยุดนิ้วหยุดดูคลิปของคุณกันนะครับ 2. เนื้อหากระชับตรงประเด็นได้ใจความ เนื้อหาไม่ต้องยาวเกินไปครับ เอาสั้น สรุปเนื้อหาฟังแล้วได้ประโยชน์ เกิดประโยชน์กับผู้ฟังครับ ครับก็มีแค่ 2 เทคนิคแค่นี้แหละครับ ที่ทำให้คลิปเราได้เป็นไวรัลและทำให้คลิปเราได้มีคนมาดูกันเยอะๆนะครับ ก็ต้องฝึกทำไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกเขียนพาดหัวทำเนื้อหาให้กระชับ จงบอกตัวเองเสมอว่าเราต้องทำได้ ขอบคุณทุกคนนะครับ